สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกันเช่นเคยกับ Master Certified Used Car สาขาอุบลราชธานีของเราอีกแล้วนะคะ และวันนี้นะคะหวานเย็นมีรถนะคะมานำเสนอนะคะ เป็นคันนี้เลยค่ะนะคะ เป็น Toyota Corolla Altis นะคะ คันนี้ปี 2018 ค่ะ เครื่อง 1.6G นะคะรุ่นนี้นะคะเป็นรถตลาดเนาะยอดนิยมที่เข้ามานะคะ ขายดีมากๆเลยนะคะ และล็อตนี้นะคะเราก็มีเข้ามากันหลายคันนะวันนี้หวานเย็นนำคันนี้มานำเสนอนะคะคันนี้ได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ สีบรอนซ์เงินซึ่งเป็นสีที่ดูแลรักษาง่ายนะคะ ขายง่ายมากๆเลยนะคะ คันนี้นะคะจะน่าซื้อน่าใช้ยังไง เดี๋ยวจะพาไปดูภายในภายนอกรอบคันกันเลยนะคะ กระซิบนิดนึงนะคะ ท้ายคลิปจะแจ้งราคาสุดพิเศษนะคะ รับรองว่าว้าวมากๆเลยนะคะ ตามมาดูกันเลยค่ะ ค่ะเรามาดูรอบคันกันเลยนะคะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะ Toyota Altis นะคะ 1.6G เขาจะออกแบบมากระจังหน้านะคะ แบบใหม่นะคะ มีโค้งยันคาดยาวมาถึงด้านข้างเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาดูรอบคันกันเลยนะคะ คันนี้นะคะเรามีการ เก็บรายละเอียดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านนอกนะคะ บอกเลยว่าคันนี้รถเดิมมากๆเลยนะคะ ลูกค้า น่าซื้อใช้มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาดูรอบคันกันก่อนเลยค่ะ และยางคันนี้นะคะใช้ได้อีกนานเลย เป็นยางปี 2021 นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูภายในรถกันนะคะ มาดูภายในรถกันเลยนะคะ รุ่น 1.6G นะคะเบาะก็จะเป็นสีเบจนะคะ คันนี้ ขับไปแล้วนะคะแสนต้นๆเท่านั้นเองค่ะ นะคะ แต่สภาพรถโดยรวมนะคะก็คือ ยังเป็นรถเดิมๆอยู่เลยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะคันนี้ ด้านหลังของเขาออกแบบมาได้กว้างขวางมากนะคะเหมาะแก่การ ใช้งานนะคะ เดี๋ยวพามาดูห้องเครื่องกันเลยนะคะ ให้ชมน็อตเลยนะคะน็อตทุกตัวยังเดิมๆอยู่เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจดูรถจริงนะคะ สามารถเข้ามาชมรถได้เลยนะคะ สติกเกอร์จากโรงงานอยู่ครบนะคะ ซึ่งรถคันนี้เป็นรถบริษัทนะคะ ลูกค้าไม่ต้องห่วงค่ะ การเปลี่ยนถ่ายของเหลวหรือน้ำมันเครื่องนะคะ ตรงนี้ของเราเปลี่ยนถ่ายตรงรอบแน่นอนนะคะ และก่อนขายเราจะมีการตรวจสอบมาตรฐานตาม โชว์รูมของเราก็คือ 210 รายการนะคะ มีเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยแล้วลูกค้าซื้อไปพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ ท่านใดที่สนใจก็สามารถเข้ามาชมรถได้เลยนะคะ ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากที่เราดูรอบคันนะคะภายในภายนอกกันเรียบร้อยแล้วนะคะแจ้งราคาสุดพิเศษตอนนี้เลยนะคะราคาอยู่ที่ 478,000 บาทเท่านั้นเองค่ะดิฉันการันตีได้เลยนะคะว่าราคานี้ถูกที่สุดในตลาดแน่นอนนะคะและใครที่กำลังมองหานะคะรถรุ่นนี้อยู่นะคะแนะนำเป็น คันนี้เลยนะคะราคาสุดพิเศษมากๆตอนนี้นะคะเรื่องการจัดไฟแนนซ์ของเราไม่ยุ่งยากเลยนะคะเอกสารง่ายมากๆเลยนะคะท่านใดที่สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะติดต่อมาที่เบอร์โทรนี้ได้เลยนะคะ 0992875204 นะคะหวานยินดีให้บริการนะคะให้คำปรึกษาออกรถได้ทุกอาชีพเลยนะคะท่านใดที่ดูคลิปนี้แล้วอยากสั่งจองโทรจองออนไลน์ได้เลยนะคะทุกวันนี้เป็นการขายรถออนไลน์นะคะ ตรงนี้ไม่ต้องกลัวมิจฉาชีพใดๆแน่นอนนะคะติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์โทรที่แจ้งไปได้เลยนะคะสำหรับ Master Certified Used Car สาขาอุบลของเราตั้งอยู่ที่เส้นรอบเมืองอุบลราชธานีนะคะเส้นไปทางหาดคูเดือนะคะอยู่ตรงข้ามกับกรมจัดหางานหาง่ายๆเลยค่ะหรือว่าถ้าหาไม่เจอก็โทรมาได้เลยสอบถามเส้นทางได้เลยนะคะยินดีให้บริการนะคะและสำหรับคลิปหน้าหวานจะนำคันไหนมาแจ้งโปรโมชั่นนะคะเด็ดๆรบกวนติดตามกันด้วยนะคะและสำหรับคลิปนี้นะคะก็จากกันไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ